มะล่องก่องแก่งแทนน้อใจ ก็ใจ มันพังไปหมดแล้วได้ เหลือแต่ใจเจ้าของ ขอตัวที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสนองกองแกงมาลงมาลงมาลงกองแกงงงงงงในชีวิตเธอขอตัวที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสนองกองแกงมาลงมาลงปังมาลงกองแกงงงงงงในชีวิตเธอ ก็เพราะเธอ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่กับพึ่งสิเคยเจอ มาลองกันแกงแต่น้อยใจ ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสำรองแกงมาลงมาลิงปับมาลงก็แกงงงงงงในชีวิตเธอขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสำรองแกงมาลงมาลิงปับมาลงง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 ในชีวิตเธอ ตั้งแต่น้อยคนใหญ่เลยที่เคยเจอ มะล่องก่องแก่งแต่น้อยใจ
ยังไงก็ไม่เห็นโอ๊ต
แต่มันรู้แหละบนสะพานลอย หรือว่าจะเอียงเฉียงเฉียงวะ
หรือว่าอย่างนี้อุ้ยหลุดอีกแล้ว
กลางยัง โอเค เชิญได้เลยอ่ะ เชิญเดินได้เลยอ่ะ เราต้องการอย่างนี้ค่ะ เราต้องการให้คนเดินหน่อยนะ เชิญเดินได้เลยนะคะเดินได้เลยอ่ะไม่เป็นไรค่ะ
เออกดไปเลย
เจ้ามีเขาอยู่แล้วยังดึงอายเข้าไปหา อายคนนอกสายตาเจ้าบอกแค่บ่สนขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารน้องกองแกงมานุงมะลิงมาปะโลปองแปงงงแงงงงแงงในชีวิตเธอ ป่าเป็นผีบ้าเบ้าหลายกับพ่อเจอ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่กับพึ่งสิเคยเจอ
เราไป
มาลองกองแกงแค่น้อใจ
ระวังตกนะระวังตกนะลูก
เจ้ามีเขาอยู่แล้วยังดึงอายเข้าไปหา อายคนนอกสายตาเจ้าบอกแค่บ่สน อายมันใจง่ายที่เจ้าบ่รู้ตนเบื่อนำคำว่าคนเห็นให้เฮาเปลี่ยนไปเจ้ามาเฮ็ดให้หูสุดผิดแล้วก็ยังหนีไปเจ็บเธอนอกใจอายอยากให้คืนกลับมาแต่ใจ มันพังไปหมดแล้วเฮ็ดได้ แค่เลือใจเจ้าของ ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสาร
บอสมาอยู่ที่เดิม มาเปิดเพลง น้ำเริ่มดีแล้ว มองเห็นแม่ไหมไม่มองไม่เห็นนะ วางก่อนวางก่อน
เป็นไรลูก เป็นไรอะ เป็นไรอะ
เอาไม่เท
เออคำว่าคนที่เขาเปลี่ยนใจเจ้าว่างูสุดที่แล้วก็ยังนี้ไปเจ็บแต่นอกใจอายยังไม่คืนกลับมาแต่ใจ มันพังไปหมดแล้วเฮ็ดได้ แค่เลือใจเจ้าของ ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารน้องกองแก่งมานุงมาเนงมาโรปองเป่ง
ขอโทษที่เข้าไปเป็นมะลิงกิงกองสระน้องกองแกงมาน้องมาแนงมาปะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ ปานเป็นผีบ้าว่าวหลายก็เพราะเธอ มาลองกองแกงเธอนอใจ อาย
ได้ยินปะ จะมี อะไรอ่ะ คนเด็กจนเพื่อทำคำว่าคนเงินให้เฮาเปลี่ยนไปเจ้ามาเฮ็ดให้หัวใจแล้วก็อย่าหนีไปเจ็บเธอนอนใจอ้ายอยากเธอคืนกลับมาแต่ใจ มันพังไปหมดแล้วเฮ็ดได้ เขียนแล้วใจเจ้าของ
เอาเดิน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  เดินเดิน เดิน เดิน เออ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 
แต่ใจ มันพังไปเบิดแล้วให้ใจ แค่ละใจเจ้าของ ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองแต่ละน้องกองแกงมาน้องมาแนงบับมาลองกองแกงงงแงงงงแงงในชีวิตเธอขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองแต่ละน้องกองแกงมาน้องมาแนงบับ
ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองแต่ละน้องกองแกงมาน้องมาแนงบับมาลองกองแกงงงแงงงงแงงในชีวิตเธอขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองแต่ละน้องกองแกงมาน้องมาแนงบับมาลองกองแกงงงแงงงงแงงในชีวิตเธอ ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองแต่ละน้องกองแกงมาน้องมาแนงบับมาลองกองแกงงงแงงงแงงในชีวิตเธอ ตายเป็นผีบ้า ตายก็เพราะเธอ เป็นผีบ้าเบาหลายกับพ่อเจอตั้งแต่น้อยจนใหญ่กับพึ่งสิเคยเจอ มาลองกองแกงแค่น้อยใจ
เฮ้ยเอาหน้าเก๊กปะเอาใหม่ใหม่